สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูเล็กอีกครั้งนะคะ วันนี้เราเจอกัน อี พี สองนะคะ ฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำความรู้จักสระอูกับคุณครูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สระอู เป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ คำใดที่มีพยัญชนะต้นสองตัว จะเขียนใต้พยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ วิธีการเขียนสระอู ให้นักเรียนนะคะ เริ่มต้นเขียนหัวแล้วลากเส้นตรงลงมา จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นตรงไปทางขวา แล้วจึงลากเส้นขึ้นด้านบน เป็นส่วนหางให้สูงเท่ากับหัวของสระนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการอ่านแจกลูกประสมคำสระอูนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้ว นักเรียนนั่งตัวตรงนะคะ ปู สะกดว่า ปอ อู ปู หู สะกดว่า หอ อู หู ดู สะกดว่า ดอ อู ดู ชู สะกดว่า ชอ อู ชู หนู สะกดว่า หอ นอ อู หนู หมู สะกดว่า หอ มอ อู หมู นักเรียนสังเกตคำสองคำนี้นะคะ ระหว่างคำว่าหนูและก็คำว่าหมูนะคะ จะมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าคำใดที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ให้นักเรียนวางสระอูตรงไหนคะ วางสระอูไว้ด้านล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่านกันต่อนะคะ คูนา สะกดว่า คออูคู นออานา คูนา ถูขา สะกดว่า ถออูถู ขออาขา เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน อ่านแจกลูกประสมคำไปแล้วนะคะ อ่านไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทบทวนนะคะ โดยการอ่านเป็นคำนะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านเป็นคำพร้อมๆกันนะคะ ปู หู ดู ชู หมู หนู คูนา ถูขา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝึกอ่านเป็นคำแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระอู คนละ ยี่สิบ คำนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า หู คำว่า ดู คำว่า ถูขานะคะ ให้นักเรียนเขียนคำลงในสมุดของตัวเองเลยนะคะ คำที่ประสมด้วยสระอูค่ะ คนละ ยี่สิบ คำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเล็กก็ขอตัวลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ